มาใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์เฮาเนาะทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยมีดควบคู่กันนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าก่อนใส่ปุ๋ยตัวนี้เป็นยังไงพ่อกรีดยางได้น้ำหนักดีบ่
ก่อนใส่มันก็บ่ค่อยไหลปานใดเลยครับ
บ่ค่อยไหลเนาะน้ำหนักก็ได้หลายบ่พ่อ
บ่ซ้ำตัวนี้ครับ
บ่
บ่ทันกัน
อ๋อพ่อหลังว่าเฮาใส่มาใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์เฮาเนาะ
ครับ
ช่วงกลางฝนเนาะ
ครับครับผม
มาใส่เอเวอเรสต์ต้องปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดควบคู่กันไป อ่าน้ำยางพ่อ ได้จักเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าน้ำหนักขึ้นมากครับผม
ครั้งแรกครั้งแรกนั้นมันที่ผมที่มันเริ่มไหลแล้วครับเนาะครั้งแรกมัน
ครับ
มันเริ่มมากแต่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
เพิ่มน้ำหนักขึ้นทุกรอบไหมพ่อ
วันนี้ครับขึ้นทุกรอบครับ
พ่อรอบละยี่สิบสามสิบโล
ช่วง ครับช่วงที่ผ่านมาร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบกิโลครับ
ครับผมจะจังมีดพ่อ
สี่มี
สี่มีดได้เนาะสี่มีดสองร้อยหกสิบโลอย่างสามร้อยกว่าต้นเนาะ
สามร้อยแปดสิบ
ครับผมก้อนใส่ปุ๋ยตัวนี้บ่ฮอดมันบ่พอใส่ปุ๋ยตัวอื่นทั่วไปบ่ฮอดเนาะ
บอครับ บ่ถึง
อ่าตัวนี้จังมีดละพ่อเนี่ย
สามมีดครับสามมีด
สามมีดเนาะครับเนาะหนึ่งนี่เครื่องกระโปอันนี้กระโปหนึ่งโปหนึ่งก็ครับสามมีดเนาะ
ครับสามมีด
ใส่ปุ๋ยตัวอื่นได้ยังสิบ่พ่อ
บ่ถึงครับบ่ถึง
บ่ถึงเนาะโอ
บ่ถึง้
มาเพิ่มอีกต้นหนึ่งครับผมพ่อมาพี่ครับผม อันนี้ได้ไหนพ่อนี่กับต้นนี้
ต้นนี้บ่ไหลครับบ่ไหล
ปกติเขาบ่ได้ละบ่ไหลเนาะเป็นยางนาตายแม่นบ่พ่อ
ครับบ่ไหล ครับครับ
ยางนาตายบ่อยไว้
ครับ
บ่ได้กรีดพอมาใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์แล้วเขามากรีดได้โป๊ะ
ครับ
เกือบจะเครื่องอีกนิดนึงครับเนาะอ๋อครับผมนะครับมาอีกต้นนี้คือกันนะครับพ่อเนาะ
ครับ มันบ่ไหล
รู้สึกว่าใบแตกต่างบ่พ่อใบ
ครับใบแตกต่างกันหลายครับ
ก้อนไส้
มันมันสิเขียวซ้ำครับ
เขียวเขียวโดนเนาะเขียวดำดำเนาะ
ครับเขียวดำ
มันบอบอบอเหลืองคือปุ๋ยตัวอื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับโอ้ยต้นหนึ่งครับป้าด ยางกันนักอีกเนาะพ่อยางนักอีกเนาะครับผมมีน้ำหนักนะ
นะครับนี่น้ำหนัก นี่น้ำหนัก
อันนี้ก็สามมีดเนาะ
ครับสามนี่
สามมีดครับผมนี่ครับสามมีดครับ อีโปหนึ่งอีโปหนึ่งก็กำลังสีนี่เนาะ
ครับกำลัง
ครับผม นายางนิ่มมาพ่อเขาใส่ปุ๋ยตัวนี้เหรอนิ่มเนาะ
นิ่มครับนิ่มเอาตัวนี้พ่นน้ำนิ่มครับ
ตัวนี้ตัวนี้ปุ๋ยน้ำเขาพ่นเนาะนิ่มเนาะ
ครับครับผม
อืม เพิ่มสม่ำเสมอนะพ่อเนาะ เอาแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้